จากการสำรวจพื้นที่ในโรงเรียนและบริบทชุมชนโดยรอบโรงเรียน โรงเรียนไทยรัฐวิทยาตั้งอยู่ท่ามกลางการตลาด การค้าได้แก่ ตลาดไท ตลาดไอยรา ตลาดบางขัน ตลาดยิ่งมารวย จึงอาจกล่าวได้ว่าเป็นสังคมชุมชนเมือง บุคคลยังขาดความรู้ที่ดีในการปลูกจิตสำนึกการมีจิตอาสา เห็นคุณค่าของการรักสิ่งแวดล้อมในชุมชน รักส่วนรวม และปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำไปสู่การใช้ชีวิตที่เกิดการแข่งขัน และเลยสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัว ไม่เห็นคุณค่าของเศษผักและผลไม้ในชุมชน และนำไปสู่กระแสวัฒนธรรมบริโภคนิยม ซึ่งทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา และจากการสังเกตพบเห็นเศษเปลือกผลไม้บริเวณโรงอาหาร โรงเรียนหลังจากทำกับข้าวให้นักเรียนรับประทาน และตามถนนมีปริมาณมาก ดังนั้นจึงทำให้มีการเน่าเสียของเปลือกผลไม้และเศษพืชผัก ส่งกลิ่นเหม็น ทำให้ถนนสกปรก และก่อให้เกิดผลเสีย ต่อเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม จากเหตุผลดังกล่าว คณะผู้จัดทำ นำโดยแกนนำคุณธรรมโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 69 คลองหลวง ได้จัดทำโครงงานคุณธรรมเรื่อง สื่อใยรักน้ำหมักชีวภาพ ร่วมมือร่วมใจระหว่างผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง และพระภิกษุสงฆ์ ได้นำความรู้จากการเรียนรายวิชาการงานอาชีพ และเศรษฐกิจพอเพียง มาเพื่อแก้ไขปัญหาด้านคุณธรรม จริยธรรม นักเรียนเกิดการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ดูแลความสะอาดของโรงเรียน ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ผ่านกิจกรรมสำคัญคือ กิจกรรมที่ 1 สายใยรักน้ำหมักชีวภาพ โดยให้ครูที่มีความรู้เกี่ยวกับการทำน้ำหมักชีวภาพ ให้ความรู้เรื่องวิธีการทำน้ำหมักชีวภาพ ประโยชน์และโทษของน้ำหมักชีวภาพ ให้แก่นักเรียนแกนนำ หลังจากนั้นให้นักเรียนแกนนำให้ความรู้ต่อนักเรียน คณะครู เห็นคุณค่าของเศษผักและเปลือกผลไม้ หลังจากนั้นการทำ น้ำหมักชีวภาพ กิจกรรมที่ 2 น้ำหมักชีวภาพสู่ชุมชน กลุ่มแกนนำคุณธรรมได้ศึกษาหาความรู้ในการทำน้ำหมักชีวภาพ และทำน้ำหมักชีวภาพขึ้น มอบให้ แก่ชุมชนและวัดที่อยู่ภายในชุมชน
วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อให้นักเรียนมีจิตสำนึกที่ดีในการรักษาความสะอาดของโรงเรียน ชุมชน สังคม และประเทศชาติ 2. เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้การจัดการสิ่งของสำคัญไม่ให้กลายเป็นขยะ ผ่านการทำน้ำหมักชีวภาพ 3. เพื่อสำรวจความพึงพอใจในการดำเนินงานสายงานรักน้ำหมักชีวภาพของผู้ที่เข้าร่วมโครงงาน ปัญหา คือ นักเรียนและคนในสังคมยังไม่เห็นความสำคัญและประโยชน์ของเศษผักผลไม้ที่เหลือจากการทำอาหารกลางวัน จึงให้เศษผักผลไม้เหล่านี้เกิดเป็นขยะ ส่งกลิ่นเน่าเหม็นทำให้รบกวนเวลานักเรียนอ่านหนังสือ ทำกิจกรรม และการใช้ชีวิตของบุคคลทั่วไปในทุกเวลา
สาเหตุ ปัจจัยภายใน 1. นักเรียนควรรู้จักวิธีการจัดการเศษผักผลไม้เบื้องต้นเพื่อไม่ให้เศษผักผลไม้เหล่านั้นเป็นขยะ ปัจจัยภายนอก 1. อิทธิพลจากครอบครัวหรือชุมชนที่อาจไม่ได้ปลูกฝังนิสัยการรักษาความสะอาดตั้งแต่ในบ้าน 2. ขาดแรงกระตุ้นหรือแรงจูงใจที่ทำให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญวิธีการจัดการปัญหาเศษผักผลไม้ 3. ข้อมูลเกี่ยวกับผลกระทบของขยะต่อสิ่งแวดล้อมและระดับชุมชน อาจยังไม่เข้าถึงนักเรียนเพียงพอ
เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนมีจิตสำนึกที่ดีในการรักษาความสะอาดของโรงเรียน ชุมชน และสังคม นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในการกำจัดเศษผักและเปลือกผลไม้ โดยนำมาทำเป็นน้ำหมักชีวภาพได้ร้อยละ 80 นักเรียนเข้าร่วมโครงการสานใยรักน้ำหมักชีวภาพจำนวน 273 คน นักเรียนและชุมชนมีความพึงพอใจต่อการดำเนินกิจกรรมอยู่ในระดับมากขึ้นไป ตัวชี้วัดความสำเร็จคือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ร้อยละ 80 จากนักเรียนทั้งหมด 273 คน สามารถทำน้ำหมักชีวภาพได้ ครู ผู้ปกครอง และชุมชนแสดงความพึงพอใจต่อการดำเนินกิจกรรม
ทางแก้หรือวิธีการดำเนินโครงงาน ขั้นตอนที่ 1 การสร้างกลุ่ม ขั้นตอนที่ 2 เริ่มต้นคิดทำโครงงาน ขั้นตอนที่ 3 การสร้างความมีส่วนร่วม การทำประชาพิจารณ์ การทำประชามติ ขั้นตอนที่ 4 ตลาดนัดผังมโนทัศน์โครงงาน ขั้นตอนที่ 5 การสำรวจปัญหาหาข้อมูลสถิติ ขั้นตอนที่ 6 จัดทำร่วมโครงงาน ขั้นตอนที่ 7 การลงมือทำงานในช่วงที่ 1 ขั้นตอนที่ 8 การประชุมทบทวนการทำงาน ขั้นตอนที่ 9 การลงมือทำงานในช่วงที่ 2 ขั้นตอนที่ 10 การประชุมสรุปผล ขั้นตอนที่ 11 จัดทำสื่อนำเสนอโครงงาน ขั้นตอนที่ 12 ตลาดนัดโครงงานคุณธรรม
หลักธรรมได้แก่คุณธรรมพื้นฐาน 9 ประการ คำสอนของในหลวงขยันหมั่นเพียรเรียนรู้ต้องใช้เวลา